สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ใน Toilet Tower Defense ใช่ไหมดูแค่อันนี้แมว ซึ่ง ผมมีตัวละครตัวนี้นะครับ เฮ้ย นี่ ผมบอกเลย ดีมาก ใช่ คุ้มดู ใช่ ผมไปซื้อมานะ ใช้เจมซื้อ น่าจะอยู่15 บาท 15 เจม เยี่ยมเลย ใช้โหดอยู่แค่ นี่ กับ easy กับปานกลางเนี่ย มันจะใช้โหดอยู่ ตัวเริ่มเกมเนี่ย ตัวเริ่มเกมเลยนะเนี่ย Camera Movement เนี่ย เปิด auto skip เลย เปิด วาง บอกเลยถือว่าดีมาก บอกเลยโคตรดีอ่ะ สาวแกร่ง เป็นตัวเริ่มเกมที่ดีมากเลย นะครับ เสียงชัดเปล่าเนี่ย และอัพขั้นแรกก็ ว่า ถูกได้ใช้ได้ ว่ายิงเร็วมาก นะครับ ยิงเร็วมาก ตอนนี้ฮอยเลตก็แซดเลยครับ ตอนนี้แซดเลย อ่าฮะ อ่าฮะ มา มันต้องช่วยผู้หญิงนะเว้ย ผู้ชายอะ ชายชาตรี ทำตัวให้มีประโยชน์ด้วย เออ จะได้ไม่ต้องเหนื่อย โอเค ก็จะอัปเกรดได้แล้วครับ เลเวล 2ก็คือ damage 200 วง 20 cooldown 0.5 มา อัปเกรดขั้นต่อไป damage อยู่ที่ 400 วง 25 cooldown 0.5 เหมือนเดิม damage 400 ว่าดีนะ ยิงไกลอยู่ อัปเกรดขั้นต่อไป 600 อัพเลย ตอนนี้ยิงมือคู่ damage 400 เหมือนเดิม วง 30 cooldown 0.25 ถือว่า cooldown เร็วมากครับ มาอัปเกรดนายเหมือนกัน ฉันจะไม่ลืมนายเหมือนกันเว้ย <laughs> แซดเลย ตอนนี้จังหวะนี้แซดเลย I love เนี่ย โอ้โห โคตรคุ้มอะ คุ้มค่าจากการที่ใช้เจมซื้อเนี่ย มาอัปเกรดขั้นสูงสุด นี่ ดาเมจ 750 วง 40 คูลดาวน์ 0.25 เหมือนเดิม เจ้ากระต่ายตัวนี้ก็ แกแซดไปซะ ฮ่าฮ่า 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 ไม่ อ่ะ อัปเกรด ไอ้กระต่ายตัวนี้ ผมมีตั้งนาน ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่อะเนาะ แต่ผมสนใจตัวนี้ นี่ ตาเป็นสีแดงนะครับ แต่เล่นในโทรศัพท์มันก็จะบั๊กๆ หน่อยนะ บั๊ก บั๊กมากเลย สุดยอด สีน้ำเงินปนแดง สีฟ้าปนแดง เฮ้ย ลงไททันไล่แล้วนี่นะ ไป ลงตัวนี้ก่อนเลย ตัวที่ทำให้เกมผมแหลก ไปเลย ลงทำไมตัวนี้ ฉันจะไม่ลืมนายอีกคนนึงเพื่อน รอก่อน โอเค ไป ฮ่าฮ่า ตอนนี้คอเลยก็แซดแล้ว ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า แซดแล้ว ฮ่าฮ่า ดูดิ คอเลยแซด มาอัปเกรดรุ่นพี่เราเลย ร่างที่ยังเป็นแขนไปเรื่อยอยู่ ไอ้ แหลกชั้นดีเลยเนี่ย ตัวแหลกชั้นดีนะเนี่ย หลุด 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 แต่ก็ไม่รอด เป็นไง หลุดก็ไม่รอดครับ ไป อัปเกรดรุ่นพี่คนนี้ด้วย ไป เวฟที่ 17 แล้วตอนนี้ ฮ่าฮ่า แซดเลยสิ ตอนนี้ทอยเล็ตแซดแล้วก็ ใช่ มันแซดแล้ว โดนซะขนาดนี้ก็แซดเลยสิ การโจมตีเป็น AOE ไป อัปเกรด เยี่ยม เยี่ยม ฮึม หน้าฮึม ตาย มันจบแล้วพวกสกิบิดี สกิบิดี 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 แซด แซดเลยล่ะสิ ไป อัปเกรดรุ่นพี่คนนี้ ไปเลย เลเวล 3 สองตัวแล้ว yes เอ้ย โอ้ what's up bro ยังแหลกเลยครับ แหลก แต่ก็เล่นได้ ใช่ อัพไปเลย เป็นไง ตอนนี้รุ่นพี่ผมมีปืนละ คราวนี้แซดแล้วของจริง ใช่ มันแซดละ โดนกระหน่ำ ใช่ โดนกระหน่ำ มันเริ่มแล้ว มันเริ่มเก่งแล้ว แต่มันก็ยังกากอยู่ดี ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ว่า loser ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า แต่เกมแหลก เร็ว 7,000 7,000 รอเราอยู่ ใช่ 7,000 รอเราอยู่ ใช่ไหม รอก่อน 7,000 แล้วก็จริง รอก่อนแป๊บนึง อ่ะ ไปเลย ไป ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า แซดเลยละสิ ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ว่า loser แซดเลย จังหวะนี้แซดเลย ฮ่าฮ่า ตอนนี้มันแซดแล้ว แซดของจริง ใช่ ไฮเวย์ ไฮเวย์ ไม่ใช่ ยังแหลกเลย โอ้ my god ไป อัปเกรดรุ่นพี่เราเลเวล 5 guys ไป เลเวล 5 ฮ่าฮ่า แซดของจริงแล้วพวกนายอ่ะ โอ้ เว็บที่ 27 แล้ว โอ้ ถามว่าตัวละครตัวนี้ดีไหม ดีครับ สำหรับผมดีมาก ใช่ ตัวเริ่มเกมดีมาก เดี๋ยว ไม่ยิงแล้วเหรอ โอ้ ยังยิงอยู่ แต่แค่มันค้างนิดหน่อยนะ ตัวเริ่มเกมที่ดีมาก เยี่ยมเลย I love โอ้ เงินผมเยอะแล้ว ไป อัปเกรดไป เยี่ยม แล้วก็อัปเกรดรุ่นพี่คนนี้ขั้นสุดท้ายไปเลย เลเวลแม็กซ์ ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ว่าลูเซอร์ ทุกคนรู้ใช่ไหมว่าสองตัวละครนี้ ไททันสองตัวนี้ผมได้มาจากไหน ใช่แล้วครับ ผมได้มาจากเพื่อนผมนั่นแหละ ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า เอโย คลิปยาวยัง โอ้ ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า แซดเลยสิ ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า เป็นไง เก่งนะ เก่งใช้ได้เลย โคตรเก่ง อือหือ เป็นยูนิตเริ่มต้นที่ดีมากเลยนะครับ ดีมาก ใช่ ตัวเริ่มต้นที่ดี แต่ก็คือ ถ้าใครเป็น FC ผมตัวจริงอ่ะ ที่เล่นเกมนี้อยู่อ่ะ ใครมีซานต้าหรือไอ้นั่นอ่ะ กรีนเลเซอร์อะ เอามาให้ผมได้นะ ถ้าเกิดไม่รู้ชื่ออีก มา ชื่อผมนี่ cat103019 ครับ มานี้ อะไรเนี่ย ไม่รับ ก็มานี้นะครับ ผมขอร้องเถอะ ถ้าเป็น FC ตัวจริงอ่ะ FC ผมจริงอ่ะ แน่จริงก็เอากรีนเลเซอร์มาให้ผมสิ แล้วก็ซานต้าด้วย ผมอยากได้สองตัวนี้แหละ แค่นั้นเอง ผมอยากได้มาก เอามาให้ผมเถอะ ขอร้อง เฮ้ย เกย์ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย